อย่า ไปกับป๊าเหรอ จะไปกับป๊าเหรอ ไปกับป๊าต้องคาดเข็มขัดนะ โอ้โหนั่งสบายเลย
เห็น
เฮ้ยจ๊ะเอ๋โอ้โห
ไปครับ ทูจ้า ทูจ้า
ทูจ้าทูจ้าดีวัดอ่ะ
ดูเฮเดฮา
สนับสนุนโดย สวัสดีครับปีใหม่นี้แล้วก็วันเกิดวันที่ 26 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากได้ของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับผมว่าอยากจะได้เจ้าของชิ้นนี้มาครอบครองโอกาสนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะสมผมก็เลยวางแผนในการเซอร์ไพรส์ภรรยาโดยที่ให้ภรรยาเนี่ยไปอยู่จังหวัดระยองถ้าใครที่ติดตาม Facebook ของผม IG ของผมเนี่ยผมย้ายบ้านพาลูกพาเมียไปอยู่ระยองเพราะว่าโรงงานจัฟฟี่ของเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านฉางงานคอนเสิร์ต cancel หมดเลยผมก็ไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นู่นแล้วผมก็วางแผนโดยการไปหาหมอแล้วก็ให้หมอบอกว่าผมเนี่ยไม่สบาย แล้วผมก็ต้องแยกกับเขาเพื่อที่จะมาอยู่บ้านผมทำการจองรถคันนี้คือรถ Mustang 2.3 ecoboost สีเขียวจับฟี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาน้อง หมูแดงเบนซ์นะครับ GLA 250 คันสีแดงเนี่ยไปแลกทิ้งไว้ให้เขาที่โชว์รูมแล้วเดี๋ยววันที่จะรับรถเนี่ยผมก็ดูวันที่เป็นฤกษ์ดีให้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสดูให้นะครับน่าจะได้รับรถวันที่ 7 มกราคมเดี๋ยวผมจะแกล้งบอกคุณจูนว่าวันที่ 7 เนี่ยให้มาจากบ้านฉางระยองเพราะว่าเรามีรายการที่ต้องถ่ายทั้งครอบครัวแล้วเดี๋ยวเราดูว่าคุณจูนจะรู้สึกยังไงวันที่เราไปรับรถคันนี้เขียวเหนียวซับ เขียวจับฟี่
ทำงาน
ใช่ป๊าป๊าทำงาน
ทำไมป๊าป๊าใส่แมสด้วยเห็นไหม
ป๊าป๊าทำงาน
ใช่ไหม
ป๊าเขาคงคิดถึงป๊าไปอ้อนพี่เอสไปจูบไปกอดอารมณ์เหมือนแบบป๊าป๊าเลยอะ
เป๋าเป๋า เป๋า
เดี๋ยวแล้วล่ะพี่เอสส่งคลิปมาแล้ว
ป๊า
ครับ
ป๊า
ครับ
เป๋า
กระเป๋านี่ไงกระเป๋า
ไม่ใช่ไหม
ป๊าป๊าใส่แมส
ป๊าใส่แมส
ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาคุยด้วยกัน
คิดถึงอ่ะ อยู่กันมา หลายปีวันนี้ ต้องพาไปส่ง เสียใจ ใจหาย ถึงแล้วฮะให้คุณปู่นะฮะคุณพ่อผมคุณปู่เฮเดผู้ร่วมโปรเจกต์เป็นคนไปขับคันนี้มาจากระยอง <laughs> แล้วก็เอารถตู้มารับผมตัวเปล่ากลับบ้านเพราะว่ารถเนี่ยนัดรับวันที่ 7 ตอนนี้ผมอยู่ที่ LK Auto Trade นะครับผม มาแล้วเจ้าม้าเขียวนี่ฮะอุ้ยเฟี้ยวฟ้าว สีสันแบบปู๊ดปี๊ดมาก Ford Mustang 2.3 EcoBoost ซึ่งเป็น Final Edition เป็น Muscle Car และสีเนี่ยคือบอกได้เลยว่ามันเป็นสีพิเศษจริงๆ ในปี 2019 มีแค่ 2 สีที่เพิ่มออกมาก็คือสีเขียวแล้วก็สีฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงิน ขับคันนี้ปุ๊บรู้เลยว่าเป็นรถปีไหน และเป็นรถรุ่นไหนนะครับผมพิเศษจริงๆคันนี้
ถอดแว่นแทบไม่ทันเลยรู้ว่าแก่
<laughs> พ่อบ้านนะวันนี้พ่อบ้านมาเองครับ
พ่อบ้านเจก้าครับ
พ่อบ้านเจก้าครับ ประเด็นคือวันนี้นะฮะเรานัดมาชุมนุมกันที่บ้านท๊อฟฟี่เนี่ยก็คือหลายวาระเลยครับวาระแรกก็คือเราจะคุยงานเรื่องรายการ The Ghost Secret นะครับผมแล้วก็2คุณเก่งลายพรางมาดูบ้านข้างๆบ้านท๊อฟฟี่นะครับผมจะซื้อยังไงยังไม่รู้นะฉลองล่วงหน้าแล้วก็คือพรุ่งนี้ผมจะไปเอารถที่โชว์รูม มีกล้องวงจรปิด มันได้ยินเสียง ถ้าดูอยู่อะเนี่ย ได้ยินเสียงเรา แอบไปคุยข้างนอกดีกว่าไปคุยไกลๆ <laughs> คืออย่างนี้พรุ่งนี้จะไปเอา Ford Mustang นะครับคือจริงๆแล้วผมอะวางแผนเอาไว้ว่าจะให้เขามาไปโปรโมทจัฟฟี่เขาก็ถามว่าค่าตั๋วเท่าไหร่เราก็เผลอบอกค่าตัวทั้ง Family เราอะไปถูกไปนิดนึงเขาก็ตอบกลับมาว่าไม่ไปแล้วก็เขาก็อยู่ระยองยาวๆดูแลโรงงานจัฟฟี่ไปนะครับผมก็เดี๋ยวเรากับลูกไปถอยรถเองก็ได้2คน นะจัฟฟี่ซื้อให้ผมครับคันนี้แล้วก็เป็นรถมงคลเป็นรถมาทำเงินเป็นรถที่จัฟฟี่ให้เงินมาซื้อนะครับผมขอให้ปังๆเฮงๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตั้งชื่อลูกชายคันนี้ว่าลูกจัฟฟี่ พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้ได้เลิกบ่าย 2:19 นาทีนะฮะเดี๋ยวจะพาเขาไปรับรถกันตอนนี้มีพี่ชะมาให้กำลังใจด้วยนะครับผม พี่ชะจาก The Ghost Secret นะครับผม พร้อมยังครับพร้อมไหมครับ พร้อมหน่อยยกมือพร้อมครับเย่ก่อน <laughs> โอ้โหขนมเต็มเลยอ่ะมาถึงนี่มีแต่ขนมนะครับคนนี้อย่างอื่นไม่สนใจสนใจแต่ขนมของกินอย่างเดียว
อะไร
เลิกของเราคือบ่าย 2:19นะฮะวันที่ 7 มกราคม 2564 เป็นวันธงชัยเป็นเวลาที่ จะได้เลิกสตาร์ทรถนะครับผม ขับรถเป็นครั้งแรก19แล้วฮะมา
ป๊าป๊า
ไปแล้วเฮเดไปแล้วได้ยินเสียงรถหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วตกใจ ลั่นเลย300 ม้า Mustang 2.3 ecoboost นะครับ Final Edition สีแจ๊ฟฟี่ของเราเย้ ของขวัญสำหรับภรรยาสุดที่รักที่ขยันทำงานนะฮะของขวัญสำหรับตัวเองที่ขยันทำงานทั้งปีนะครับเป็นกำลังใจให้คนที่ ขยันทำงานแล้วก็สู้ชีวิตนะครับผมอาจจะเอาส่วนหนึ่งของเราไปเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับผมเราเหนื่อยมาแล้วทั้งปีเหนื่อยมาแล้วตลอดระยะเวลาในการทำงานก็อยากจะมีของขวัญให้กับตัวเอง เป็นสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองฝัน ไปให้ถึงตามให้ได้นี่แหละผมฝันอยู่แค่นี้แหละรถปืนไม่มีกี่อย่างหรอก อ๋อขยับเลย โอ้ยหน้าปัดอลังการมาก นี่ โอ้โห เกิดปีม้าพอดีครับ ผมก็เลยต้องควบม้าหน่อย วิ่งเลยเหรอลูกได้ยินเสียงพี่จัฟฟี่คำรามวิ่งเลยเหรอสั่นด้วยเหรอโอ้ยไหนตกใจทำท่าไงตกใจทำท่าไงตกใจทำท่าไง โอ้ย ทำไมตาลอยกันนะ กลัวเหรอ กลัวกลัว นี่ครับขอบคุณ LK Auto Trade ครับผมสำหรับรถสวยๆของท๊อฟฟี่ด้วยนะครับผมรถเขาจ้าบมาก LK Auto Trade แวะมาดูครับ ลำลูกกาคลอง2ต้นคลอง3 LK Auto Trade ครับดูแลดีมาก นี่ยังไม่รู้จะบอกแม่มันว่ายังไงเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือจะดีใจยังรองรับอารมณ์เขาไม่ถูกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ระยอง นะก็พาลูกมารับรถโดยที่ไม่มีเขาด้วยโอเค bye bye ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ bye bye เฮเด bye bye จุ๊บก่อน จุ๊บ ตัวนี้คือต้องระวังมากๆนะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีแรงม้าที่เยอะ อุ้ยโคตรมันน่ะ เหมือนขับโกคาร์ทเลยมันหนึบมากคือช่วงล่างเขาดีมาก เดี๋ยววันหลังจะรีวิวแบบครบองค์ประกอบให้นะฮะว่ารถเขามีสมรรถนะยังไงบ้างโอ้โห โคตรโดด เหยียบนิดเดียวแม่งปื๊ดเลยอะ
ดูเฮเดฮา